เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ วันนี้ มาแถวชลบุรีบ้านบึงครับ อาสิมา หาบึง นกคูอ่างสามกุกริ้วตันไม่ใช่นะครับผมมาชมให้พี่น้องในเบิ้งกันมาแย่งกันมีอาจารย์ท่านนึงมาโทรบอกว่าอาจารย์ มาถ่ายคลิปมาเนี่ยมาเล่นน้ำเนี่ย มีคูอ่าง8ตัวครับโอ้โหสุดยอดเลยครับผมคูอ่าง8ตัว แล้วคนสิแบ่งมาแบ่งกะไปรับชมกันพร้อมกันครับผม โอ้งามเลยพี่เสกเนาะ
นกไม้นกไม้ครับ เป็นยังไงคืออยู่บ่
งามอยู่พี่เสกงามอยู่
ตัวนี้คารมดี
บ่
ครับ
อันนี้มีส้นนกไม้บ่พี่เสกเนี่ย
ตัวดินนี่ ครับเอาให้เพื่อนแน่ให้เพื่อนแน่นั่น
ตัวไหนล่ะ
พนักงานไหมเอาให้เพื่อนแน่หวัดดีได้ไหมเว้ย
เด้อ ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
เสียล้านเสียล้าน
เดี๋ยวร้านเพิ่นก็เล่นไอ้เล่นนกคือกันบ่เนี่ย
ครับ ครับ
โอ้ยสุดยอด อย่าว่าเล่นทั้งนกทั้งไก่คือพี่เสกเด้อ
นี่แม่นี่ครับ
ตัวนี้นะพี่เสกตัวนี้มาใส่เนี่ย
สายภูเขาครับตัวนี้
เด้อ
ครับสายภูเขาตัวนี้ พอแอบแล้ว
อันนี้มีส้นนกจักเดือนแล้วพี่เสกเนี่ย
นกนี่นกไม้ครับนี่ได้บางอาทิตย์2 อาทิตย์นี่แหละ
ครับ
ตัวนี้คารม
ตัวนี้เขาล่ม
ไง
แล้วเป็นตัวอยู่ข้างคุณเนี่ยครับ
ตัวนี้สองกุ๊กครับนี่จะมอบให้อาจารย์เนครับนี่
โอ้
อาจารย์เนครับตัวนี้
น้องกุ๊กอะไรตัวนี้
โอ้
ตายากเหม็นเนาะ
นี่แหละอาจารย์เนครับเนี่ย
ครับสุดยอดเลยพี่เสก
ครับเนี่ยดูครับเนี่ย
พี่เสกเอามึงไล่เอา
ครับ
พี่น้องมึงทำเนี่ย
พี่น้องเบิ้งนี่
ตายากเหม็นเนาะนี่
โอ้ยขนมันก็ดีเลยพี่เสก
ครับ
มึงเม่นดีครับเสื้อน่ะ
ครับชื่อบักเม่น
โอ้
ตัวนี้แหละครับ
ตึงนอนคืนตึงคน
เป็น คารมเสียงเนี่ยพี่เสกเป็นไง
สองกุ๊กครับนกสองกุ๊ก สองกุ๊กเสียงกลาง
สองกุกเสียงกลาง
ครับบักเม่น
นกอ่อนตัวนี้มาใส่พี่เสก
มาตักนี่แหละครับชลบุรี
เด้
ครับ มาจากไอ้ภาคอีสานห้อง
โอ้ ไอ้ตัวนึงเดี๋ยว
นึงอยู่พูน
มาชมมาชมเหมือนรถ
อ๋อ
เอานี่ละพี่เสกใกล้ๆนี่นะเอา เวลามายามมาเยี่ยมมายามจักเทียขึ้นหอดคือกันนั่นนะ
ครับ
เจ้าสิเมื่อบ้านมาได้เดี๋ยวนี้
ยังไงกุ๊กเดียวครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้มาแต่ใส่พี่เสกคือปอกขาพร้อมนี่ครับ
ครับมาจากบ้านเขาอุบล
ตัวนี้นกคือปอกขาครับ
ครับนกที่คัดเลยเลย
มันก็มีปอกขาสิครับนก
ปอกขา
ตัวใหญ่จริงๆ
เป็นลูกผสมดิพี่เสกนี่ไหน
นกบ้านนกป่าร้อยเลยครับป่าสูงเลยนี่
บ่
พระเจ้าว่า อยากแขกกล่องวะ
เออมันจะเป็นอย่างนะครับมันแค่ธรรมดา
งามนกตัวนี้เล่นจวดเลย
โอ้งามใส่กันซุ่มคู่อ่างได้หลายตัวเอามาให้เพิ่นได้เบิ่งเนี่ย
นี่เด้ เอาฟังคู่วะ
คู่อ่างยังมาหลายกระดอกกระเดียแต่นกคู่อ่าง
มาชม
มีหม่องนี้หม่องเดียวนะครับคู่อ่างหลายที่สุดเลยครับนี่
เอาลงใต้วะ
ครับเอานึกแต่ก็ได้
เอาโชว์สักหน่อยเนาะ
ครับโชว์ยังน้อยโชว์พี่น้องเบิ่งยังน้อย
ครับ
ว่าสิเจ๋งว่าขายพิเศษเนี่ยอุตส่าห์มาไกลถึงบ้านบึงเลยนี่พี่เสกนี่อยู่ไสนี่ครับแถวนี้ตอนนี้
อยู่มาโป่งหนองหงครับ
อ๋อ
กล้าปะเนาะอย่าเสียหน้าได้ลูกเอ้ย
<laughs> จวดก็จวดด้วยกันละ นั่น
เอาปะเนาะอายเขาเด้
เอาอ่างเอาโชว์พี่น้องเบิ่งเนาะเอาอ่าง
เร็ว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  เร็วเร็ว เร็วแม่
เอาอยู่ดอกพี่เสกเอาอยู่ ตื่นกล้องสิ
ตื่นวะ ต้องรอโทรศัพท์บ่ถึงจะเอาเร็ว พวกนี้
เอาแล้วมีอาการหลอดพี่เสกเดี๋ยวนี้
มันบ่อยากเอาผมเปิดโทรศัพท์เนี่ยโอ้ยขันจนหนวกหู
เต้
ครับ
มันก็เป็นสันนี่เดียวสุดโตแล้วนกผมมือกัน
ผมเอาโทรศัพท์รอมันเลยเล่น
เออตัวซับรอนี่คันจะหน่วงหู
ครับให้มันหยามนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะว่าเขาตัว
อืม
เอาอยู่แล้วอ่าง
โอ้เอาอยู่ด้วยพี่เสก เอา นกไอ้จักกงโดนไปแล้วพี่เสกนี่
ตัวนี้ปีปลายแล้วครับนี่นะตัวอ่างสามนี่
ตัว อืม
นี่อ่างหนึ่ง มันตื่นวะมันต้องหอย
ตัวใดพี่เสกคือหันนี่
ตัวเทิงพี่ครับนี่
ตี เอามันตื่นเสร็จแล้วครับเอาไปเก็บไว้ตัวนี้
โอเคนี่ครับ
หูเดียวว่าอ้างครับเนี่ย <laughs> คักเลย
มาบ่ทันเนาะเขาจะให้เจ้าคู่นึงอยู่กี่หันน่ะ
เต้
เอาไอ้พวกกันมันไปพวกเขมรเอาไปแล้ว
ว่าให้เขมรซ้ำ
เอาไปแล้วโอ
มันมีใครส้องลูกความ
ย
ฟักพร้อมไข่ฟักพร้อม
เต้เอาลายคว้างขึ้นนกเขาใหญ่แต่ตัวเนี่ย
ครับ นี่เอาไหมอ่ะ ย่าน
แม่นอยู่ร่องหอยใกล้ๆกันรถ
ว่าทนไหวตัวนี้ เร็วเร็วเร็ว
โอ้ ไม่ไปคู่เสียงแท้ เอาจัด
จัดได้เร็ว
อายุกงซ้ำกันเลยครับนี่
ตัวนั้นน้อยกว่าครับตัวภูกินนี่น้อยกว่า ตัวนี้แต่ตัวนี้ท่อกันนี่นี่ก็ติดปอกขาที่กันนี่
เอาพี่เสกมันยังนกยังคือมูนี่คือติดปอกขาครับนี่
นกซื้อมาเลยครับ นี่ก็คือกันตัวหนึ่งนี่
ตัวนี้ก็ติดปอกขาเมื่อวานคือมีปอกขาขาวมันสิเด้
ครับ ครับ
มันเป็นนกฟาร์มของผมสิเด้
ครับมีขาวด่างขาวฟอม
นะ
หลัง
โอ้ยสงสัยมีนกผสมเลยพี่กดไอพี่
ไปซื้อมานี่นะ
เจ้
ครับ หรือจะป่าร้อยตัวนี้ก็ได้นี่ ให้เจ้านี่เบิ้ง
ตัวใดที่มันต่อได้ก็พอละ
นี่แหละ
บ่ได้ว่าเรื่องนั้นเลยว่าแตะคอมันต่อได้
นั่นแหละเอาออกไปฮัดคอ
เจ้
ครับ ไปต่อ แต่ตัวนี้มันยังว่านั่นสั่งมานะ
ครับ
เอาเร็วๆครับ ต้องเจอบักเหม็นข่อยแน่
ตัวนี้เป็นสามกุ๊กแกมนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับสามกุ๊กแกมตัวนี้
แน่นอนนกซุ้มนี่ เด่นได้ แต่ว่ามาจดว่าทันคู่เนาะ
ครับขันเอาหอยไว้ขันเลย
อ่า
ขันคู่เอาเขาเดี๋ยวนกสองตัวแล้ว
อ๋อ
นี่ครับมันเป็นนกอยู่จบท่านคู่ถ้าขันแล้ว
มันเป็นนกไม้นกแอบ
ครับคล้ายๆนกแอบนะครับเพราะ ผมเห็นมันขันโยนนั่นสามกูก็เลยเอามาอย่างนี้
ลูกผสมนั่นยังว่าทันได้วะเถอะ
อะไรตัวไหนบ่เอาได้มั่วมาให้ดอกมั้งเนี่ยครับมั่วมาให้
ไอ้นก
มันมีแต่เนาไม่ไปเสียกมันนี่ตัวนี้เป็นสองกูกันบ่ครับ
ครับสองกุ๊ก คารมดีกิบปีกนกตัวนี้ตานกเขานี่ลง คล้ายๆเขาเรียกอย่างก็ไอ หางขี้นะ
ครับหามาเยี่ยมมายามพี่เสกตัวนี้แหละหาเทียมีพี่น้องเขาอยากแบ่งหน่อยพี่เสกแบ่งอยู่บ่
แบ่งอยู่ครับ
จังได้ก็ผมสิทิ้งลิงก์เบอร์โทรใต้คลิปเด้อครับผม
ครับครับ
ให้โทรหาพี่เสกได้ อยากได้ตัวใดก็ได้
ครับคู่อ่างก็มี
แล้ว ครับผมผู้อ่างโอ้เยอะครับผู้ใดมักสายอ่างครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่เสกครับผมสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับครับ